เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อต่อไปนะครับข้อที่10ใช่ไหมข้อที่10มาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยครับน้องข้อที่10โจทย์เป็นยังไงถูกไหมผมโจทย์ข้อที่10เนี่ยเขาบอกว่าธันวาฝากเงิน 20,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งที่คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีเป็นเวลา5ปีโดยที่ไม่มีการฝากและถอนเงินในระหว่างนี้เมื่อครบ5ปีเนี่ยพบว่า มีเงินรวม 22,081.62 บาทครับผมจงหาว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดสำหรับเงินฝากนี้เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับผม เพราะฉะนั้นพออ่านโจทย์เสร็จครับน้องพยายามหาคำถามของโจทย์ก่อนถูกไหมผม step แรกในการทำโจทย์แนวนี้ถูกไหมแนวบรรยายหรือเป็นแนวอื่นๆก็ได้นะผมเราต้องพยายาม หาคำถามโจทย์ก่อนโอเคปะซึ่งข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรครับเขาถามว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดสำหรับเงินฝากนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ถูกปะพอเรารู้คำถามโจทย์เสร็จปุ๊บเราต้องมาดูว่าสิ่งที่โจทย์เขาให้อะไรกับเรามาถูกไหมครับผมแน่นอนสิ่งที่เขาให้มีอะไรบ้างนะ สังเกตบรรทัดแรกก่อนครับผม เขาบอกเลยว่าธันวาเนี่ยฝากเงิน 20,000 บาทถูกไหมครับน้อง ก็คือเขาบอกเงินต้นถูกป่ะเงินแรกตั้งต้นเลยเนี่ยเขาฝากเงินไป 20,000 บาทโอเคป่ะแล้วเขาบอกอะไรอีกครับบอกว่าการคิดดอกเบี้ยของที่นี่นะเป็นแบบทบต้นนะอันนี้เป็น keyword ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับผมคิดแบบทบต้นนะดอกเบี้ย มีอะไรครับบรรทัดที่2บรรทัดที่2เขาบอกระยะเวลาถูกไหมครับผมเขาบอกว่าเนี่ยธันวาเนี่ยเขาฝากเงินเป็นระยะเวลา5ปีถูกไหมครับน้อง โอเคไหมบอกว่าฝากระยะเวลา5ปีแล้วมีอะไรครับน้อง มีอะไรที่โจทย์เขาให้มาอีกเขามีบอก เงินในบัญชีของธันวาถูกไหมผมเมื่อครบ5ปีถูกปะว่ามีค่า 22,081.62 บาทถูกไหมครับน้องโอเคไหม เพราะนั้นนี่แหละครับทั้งหมดนี้สีเหลืองคือสิ่งที่โจทย์เขาให้เรามาถูกไหมมีให้เงินต้นถูกปะ 20,000 บาทมีให้ระยะเวลาในการฝาก5ปีถูกไหมมีบอกว่าการฝากแบบนี้เป็นฝากแบบทบต้นนะแล้วก็มีบอกตอนสุดท้ายว่า พอสิ้นสุด5ปีปุ๊บเงินในบัญชีของเขาเนี่ยมีอยู่ 22,081.62 บาทถูกไหมครับน้องโอเคเนาะ ซึ่งเป็นไงครับน้อง การที่เราจะหาอัตราดอกเบี้ยได้เนี่ยโดยเรามีข้อมูลตามเนี่ยน้องคิดว่าเราควรทำไงดี นึกถึงสูตรที่เราเพิ่งคุยไปเมื่อกี้ถูกไหมครับผม นึกถึงสูตรที่เราคุยไปเมื่อกี้ถูกป่ะที่บอกว่า an นะจะเท่ากับ p คูณ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n ถูกไหมครับผมเราน่าใช้สูตรนี้แหละถูกไหมครับผมในการเอามาคิดปะเพราะว่าอะไรเพราะโจทย์ต้องการหาอัตราดอกเบี้ยถูกปะอัตราดอกเบี้ยของเราในสูตรคือ R ถูกไหมครับน้องซึ่งเป็นไงการที่เราจะรู้ค่า R แสดงว่าเราจะต้องรู้ค่า ตัวแปรตัวอื่นในสูตรนี้ของเราถูกปะซึ่งได้แก่ an P แล้วก็ n ถูกไหมครับน้องโอเคปะเราต้องรู้3ตัวนี้เราถึงจะแก้หา r ออกมาได้ถูกปะซึ่งเป็นไงครับน้องย้อนกลับไปดูโจทย์สิ an ของเราคืออะไรนะ an คือ จำนวนเงินในบัญชีหลังผ่านมา n ปีถูกไหมผมซึ่งเป็นไงโจทย์ก็กำหนดมาครับนี่ไง 22,081.62 บาทถูกไหมครับผม ตัวต่อไปครับผมตัวแปรต่อไปคือตัวแปร p ถูกไหมผม p คืออะไรนะ p คือ จำนวนเงินตั้งต้นถูกไหมผมตอนแรกสุดเลยที่เขาเอาเข้าไปในบัญชีถูกปะซึ่งก็คืออะไรโจทย์กำหนดมาถูกไหมครับผมก็คือ 20,000 บาทถูกไหมครับผมนี่คือโจทย์ก็ให้เหมือนกันถูกปะและตัวแปรสุดท้ายครับผมที่เราต้องเอามาใช้ในการคิดค่า r ถูกไหมก็คือตัวแปร n ถูกไหมครับผมซึ่ง n คือจำนวนระยะเวลาที่ฝากเป็นไงโจทย์ก็กำหนดเหมือนกันถูกปะว่าเป็นระยะเวลา5ปี โอเคไหมผมเพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์เขาให้มาแล้วเนี่ยเป็น3ตัวแปรถูกไหมครับผมเพื่อเอามาแก้หา r ถามว่าเราแก้หา r ได้ไหมชิวๆถูกไหมครับน้องโอเคป่ะสบายแล้วถูกไหมเรารู้ค่าตัวแปรของ3ตัวนี้แล้วถูกไหมครับผมเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอามาหาค่า r ออกมาได้ในตอนสุดท้ายแน่นอนถูกไหมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จัดการเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมหน่อยนะครับผมเขียนบรรยายที่พี่พูดไปเมื่อกี้ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องดูสิ่งที่โจทย์เขาให้ก่อน ถูกไหมสิ่งที่โจทย์เขาให้เนี่ย ก็คือได้แก่อะไรบ้างนะครับผมให้ P มาถูกไหมครับผมให้ P ก็คือเงินตั้งต้นเนี่ยว่าเป็น 20,000 ถูกไหม ใช่เมื่อกี้เราคุยกันไปใช่ไหม 20,000 บาทถูกไหมครับผมให้ n มาครับ n ในที่นี้ก็คือ5ปีถูกไหมครับผมแล้วก็มีให้ a n ถูกไหมครับผมซึ่งก็คือเป็น 22,081.62 บาทนะครับผม โอเคมานี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ถูกไหมครับผมและโจทย์ถามอะไรครับน้อง โจทย์ถาม R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ถูกปะซึ่งเราบอกว่าอะไรนะเราหาได้ถูกไหมผมถ้าเรามีสูตรนี้ถูกปะแล้วเรามีค่าตัวแปร3ตัวที่เหลือเราก็สามารถแก้สมการ1ตัวแปรหาค่า r ได้ถูกปะโอเค step ประมาณนี้นะผม step ในการทำโจทย์น่าจะประมาณนี้ถูกปะเราได้เห็นภาพรวมวิธีการทำของเราก่อนว่าเฮ้ยมันน่าจะประมาณนี้แหละพี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่ออีกทีหนึ่งแทนค่า แก้คิดเลขออกมาอีกทีหนึ่งถูกไหมครับผมโอเคเนาะ พี่ก็เริ่มเลย จากสูตรเมื่อกี้ของเราถูกไหมครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นนิดนึงเนาะสูตร AR เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ก็ได้ จาก AN นะครับผมเท่ากับ P คูณ1บวก R ทั้งหมดกำลัง n เนี่ย เราก็แทนค่าถูกไหมผมแทนค่า AN ของเราคือเท่าไหร่นะครับผมคือ 81.62 ถูกไหมครับน้องๆเท่ากับ P ของเราคืออะไรนะคือเงินตั้งต้นถูกไหมครับผมก็คือ 20,000 บาทถูกไหมครับน้องๆคูณกับ1บวก r r เราไม่รู้ถูกไหมครับเราก็ติดไว้เป็นตัวแปร r ยกกำลัง n n ของเราคือ5ปีถูกไหมครับน้องๆคือ5ปีเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บครับน้อง เราก็ต้องพยายามแก้ให้เหลือเป็น ตัว r อยู่ตัวเดียวๆถูกไหมครับผมเราก็เริ่มจาก step อะไรก่อนดี เราก็น่าจะต้องย้ายตัว 20,000 ถูกไหมครับที่ติดกับ1บวก r ยกกำลัง5เนี่ยย้ายไปฝั่งตรงข้ามถูกป่ะเพื่อให้ตอนสุดท้ายเนี่ยเหลือ r เป็น r เดียวๆถูกไหมครับผมพี่ก็ย้ายไปหารก่อนเลยพี่จะได้มาเป็นอะไรครับได้มาเป็น1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง5เนี่ยจะเท่ากับ 22,081.62 ส่วนด้วย 20,000 นะครับผม ซึ่งพี่คิดเลขออกมาให้เราแล้วว่าจะได้ออกมาเป็น 1.10408 นะครับผม โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปเลยพี่จะได้ว่าอะไรครับพี่จะได้ว่า1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง5เนี่ย จะเท่ากับ 1.10408 ครับผม โอเคไหมเคลียร์นะครับน้องตามทันนะโอเค งั้นไปต่อครับน้อง ซึ่งพอเราได้ออกมาแบบนี้ปุ๊บครับน้อง เราต้องการหา r ถูกปะแน่นอนตรงก้อน1บวก r เนี่ยยังติดถึงตั้งกำลัง5เลยถูกปะเราต้องพยายามทำให้กำลัง5ของเราเนี่ยหายไปก่อนถูกปะโดยการทำไงครับน้อง ต้องทำอะไรฮะต้องถอด square root ถูกไหมครับน้องๆต้องครับน้องเก่งมากๆต้องถอด square root ก่อนนะครับ พี่ก็ทำการใส่ square root 5ตลอด2ข้างสมการ บอกอ้าวพี่ทำไมผมต้องใส่ root 5ตลอดทั้งสมการล่ะคืออย่างนี้ครับน้อง ถ้าพี่ใส่ root ที่5ตลอดทั้งสมการพี่จะเอาเป็น root ที่5ของ1บวก r ทั้งหมดกำลัง5ถูกไหมครับผมฝั่งขวาพี่ก็จะได้เป็น root ที่5ของ 1.10408 ถูกไหมครับน้องคราวนี้เนี่ยที่พี่ต้องใส่ root ที่5ตลอดทั้งสองข้างสมการเพราะอย่างนี้ครับน้องน้องสังเกตฝั่งซ้ายสิ ฝั่งซ้ายเป็นไงครับฝั่งซ้ายที่พี่ได้ออกมาพี่ได้เป็น root ที่5ของ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง5เฮ้ยน้องคุ้นป่ะคุ้นไหมคุ้นกับสูตรที่เราเรียนไหมครับผมที่บอกว่าอะไรนะ ถ้าเราเจอ root ที่ n ถูกไหมครับผมของ x กำลัง n นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะประกอบไปด้วย2ค่าถูกไหมครับผมจะได้ออกมาเป็น absolute x หรือไม่ก็ออกมาเป็น x ถูกไหมครับผมขึ้นอยู่กับเงื่อนไข n ของเราถูกไหมถ้า n ของเราเนี่ย n เป็น จำนวนคู่ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็น absolute x ถูกปะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ n เป็นจำนวนคี่ถูกไหมครับผม เป็นไง ค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็น x เลยถูกปะไม่ต้องติด absolute อะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่ไง เดี๋ยวไฮไลท์ตรง n นิดนึงครับ เดี๋ยวเผื่อบางทีน้องแยกไม่ออกถูกไหมโอเค ซึ่งเป็นไงครับน้อง มันเหมือนกับกรณีนี้เลยถูกปะเพราะถ้าเรามองก้อน1บวก r เนี่ยครับน้องเป็น x โอ้โห เป็นไงครับ ตรงพอดีเลยปะก็คือเป็นรูทที่5ของ x กำลัง5ถูกไหมครับผม โอเคไหม ซึ่งกรณีนี้ n ของเราเป็น5ถูกไหมซึ่ง5เป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาก็คือออกมาเป็น x เลย ไม่ต้องใส่ absolute ถูกไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้นก้อนฝั่งซ้ายเนี่ย พี่จะได้ออกมาเป็น1บวก r ธรรมดาเลยครับผม ไม่ต้องใส่ absolute ถูกไหมโอเคไหม โอเคนะผมตามทันนะส่วนฝั่งขวาครับน้องๆฝั่งขวาของเราเนี่ย พี่จะได้ออกมาเป็นอะไร อันนี้อาจจะต้องไปกดเครื่องคิดเลขครับน้องตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงถือว่าเราคิดมือน่าจะลำบากครับน้องรูทที่5ของ 1.10408 เนี่ยค่อนข้างยากครับน้องลองกดเครื่องคิดเลขดู ถ้าน้องลองไปกดเครื่องคิดเลขนะครับผม ตัวเลขจะได้ออกมาเป็น 1.01999 ครับน้อง โอ้โหเลขสวยนะครับผม999 ใช่ไหมซึ่งเป็นไงครับน้อง อีกนิดเดียวแล้วเราต้องการหาค่า r เพียวๆถูกไหมครับน้อง พอเราต้องการหาค่า r เพียวๆเราก็ทำไงดี เราก็จับ-1บวกตลอดทั้งสมการถูกไหมครับน้องพี่ก็จัดการ-1บวกตลอดทั้งซ้ายทั้งขวาถูกปะ โอเคไหมพอพี่เอา-1บวกตลอดถูกไหมฝั่งซ้ายเนี่ย1ก็จะตัดกับ-1ถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยพี่ก็ได้ออกมาเป็น r เพียวๆถูกไหมอยู่ตรงฝั่งซ้ายถูกไหมครับผมส่วนฝั่งขวาพี่จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ 1.01999 ลบ1ออกมาเป็นอะไรครับน้องออกมาเป็น 0.1999 ถูกไหมครับน้องโอเคป่ะโอ้ตัวเลขค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ1999ซึ่งเป็นไงครับน้องหรือถ้าเราจะเอาแบบให้มันเลขสวยๆถูกไหมแล้วก็ประมาณครับน้องแล้วก็ประมาณ r เนี่ยประมาณ 0.2 ละกันเพราะ1999ก็ใกล้ 0.2 มากๆถูกไหมครับผมก็ประมาณแล้วกันว่า r เนี่ยเป็น 0.2 เพราะนั้นสุดท้ายครับน้องก็สรุปตอบได้เลยว่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ยของธนาคารในที่กำหนดถูกไหมก็คือประมาณ 0.2 ต่อปีนะครับผมอย่าลืมหน่วยด้วยนะเป็นต่อปีนะครับ ถามว่าทำไมต่อปีถูกไหมครับผมเพราะว่า n ที่เราใช้เนี่ยครับ n เราใช้เป็นจำนวนปีเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ออกมาก็ต้องเป็นหน่วยต่อปีเช่นกันครับน้องโอเคไหม โอเคเนาะเพราะนั้นพี่มาเขียนสรุปตอนสุดท้ายนะครับว่า ดังนั้น อัตรา ดอกเบี้ย ที่ธนาคาร กำหนดเนี่ย ประมาณ 0.2 ต่อปีครับ โอเคนะครับผม โอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตมาสรุประหว่างตอนที่น้องจดแล้วกันนะครับผมโอเคเนาะ คืออย่างนี้ครับน้องโจทย์ข้อนี้เนี่ยโอเคนะ เสร็จหรือยังครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับน้องๆโอเคเนาะ คืออย่างนี้ครับน้องโจทย์ข้อนี้เนี่ยถ้าเราจำมันได้ถูกไหมครับผมโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้ ว่าอะไรครับเขาบอกว่าเนี่ย มีธันวาถูกไหมธันวาคือคนคนหนึ่งถูกไหมฝากเงินไว้ 20,000 บาทถูกไหมครับผมกับธนาคารที่เขาคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นถูกปะเป็นเวลา5ปีถูกไหมซึ่งเขาบอกว่าเมื่อครบ5ปีเนี่ยจำนวนเงินในบัญชีเขานะคือ 22,081.62 บาทนะครับผมและสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้เนี่ยคือโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าแล้วอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารนี้กำหนดละมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับผมแน่นอนถูกไหมจำได้ไหม step แรกหลังจากที่เราอ่านโจทย์ข้อนี้ไปแล้วผมเราต้องหาคำถามก่อนถูกป่ะซึ่งคำถามข้อนี้คือถามว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ธนาคารกำหนดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ถูกไหมซึ่งพอเรารู้คำถามดูครับน้อง step ต่อไปทำอะไรนะดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้คืออะไรถูกไหมครับผมซึ่งพี่ก็ไฮไลท์มาเป็นตัวสีเหลืองถูกปะซึ่งถ้าน้องดูเนี่ยเป็นไงครับน้องสิ่งที่โจทย์ให้เนี่ยเขาให้มาหลักๆอยู่3ค่าถูกไหมครับผม3ค่าว่ามีให้เงินต้นถูกปะเงินต้นตอนแรกสุดเลยที่เขาฝากถูกปะแล้วก็ให้จำนวนปีหรือระยะเวลาที่ฝากถูกไหมครับผมแล้วก็มีให้ จำนวนเงินหลังจากเวลาผ่านไป5ปีถูกไหมครับผมซึ่งเป็นไงครับน้อง ค่าเหล่านี้คือ มันก็คือค่าตัวแปร ในสูตรที่เราเรียนกันถูกไหมครับผมก็คือค่าตัวแปร an p แล้วก็ n ถูกไหมครับน้อง โอเคไหมที่เราเรียนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ค่าตัวแปร3ตัวและรู้ an รู้ p รู้ n ปุ๊บแน่นอนเราแก้สมการหาค่า r ได้ไหม สบายๆถูกไหมครับผมแก้สมการ1ตัวแปรถูกปะเพราะนั้น step น่าจะทำประมาณนี้แหละถูกไหมครับผมพี่ก็เริ่มเลยถูกไหมพี่ก็เริ่มแทนค่าต่างๆลงไปถูกปะได้มาเป็นบรรทัดนี้ถูกไหมครับผม ซึ่งพอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องจัดรูปแก้หาค่า r ถูกไหมผมพี่ก็เริ่มแรก step แรกทำไงนะย้าย 20,000 ออกไปก่อนถูกไหมเพราะเราต้องการให้ตัว r เนี่ยอยู่โดดๆถูกไหมผมเพื่อจะแก้ออกมาให้ได้มากที่สุดถูกไหมพี่ก็ย้าย 20,000 ออกไปก่อนถูกไหมย้าย 20,000 ลงไปหาถูกไหมผมได้ออกมาเป็น1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง5เนี่ยออกมาเป็น 1.10408 ถูกไหมผมบรรทัดนี้ถูกปะ โอเคเนาะซึ่งเป็นไงครับน้องพอเราเจอ1บวก r กำลัง5เนี่ยยังติดกำลัง5อยู่ถูกปะเพราะนั้นเราควรจะจัดกำลัง1บวก r ให้กลายเป็นกำลัง1ก่อนถูกปะโดยการทำไงครับถอด square root 5 ตลอดสมการถูกไหมครับผมพี่ก็จากการใส่ square root 5 ตลอดทั้งสมการเลยถูกไหมทำไมพี่ถึงใส่ square root 5 ตลอดทั้งสมการล่ะเพราะอย่างนี้ครับน้องน้องจำแบบฟอร์มที่เราเรียนกันได้ไหมตัวสีแดงขวามือตรงนี้ครับน้อง ซึ่งพอเราใส่ square root 5ถูกไหมตลอดทั้งสมการมันจะไปตรงกับแบบฟอร์มนี้ครับน้อง พอตรงกับแบบฟอร์มนี้กลายเป็นว่าอะไรครับกำลัง5หายไปถูกป่ะพอกำลัง5หายไปคราวนี้พี่เหลือเป็น1บวก r เพียวๆแล้วถูกไหมครับผมไม่ใส่ absolute ด้วยเพราะว่ากรณีนี้ n เป็นจำนวนคี่ถูกไหมครับผมพี่ก็จะออกมาเป็น1บวก r เท่ากับ 1.01999 ถูกไหมครับผม เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับน้องเราทำไงนะเราก็ลบ1ตลอด2ข้างของสมการถูกไหมครับผมลบ1ออกมาสุดท้ายก็จะออกมาเป็น r โดดๆถูกไหมครับ r โดดๆเท่ากับ 0.1999 ใช่ไหมครับผมอย่าลืมหน่วยด้วยนะหน่วยของเขาก็ต้องเป็นต่อปีถูกป่ะเพราะค่า n ที่เราเอามาคิดนี่คือเป็น จำนวนปีถูกไหมครับผมเพราะนั้นหน่วยก็คือต้องเป็นต่อปีถูกไหมครับผมโอเค เพราะนั้นสุดท้ายแล้วก็สรุปออกมาได้เลยครับน้องว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารนี้กำหนดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.2 ต่อปีครับผมเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับผม เห็นไหมข้อนี้สเต็ปการทำก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ถูกป่ะคือแค่เรารู้สูตรแต่โจทย์เขาอาจจะต่างกันที่ว่าเขาถามคนละตัวถูกป่ะอย่างโจทย์ข้อเมื่อกี้ถูกไหมครับผมข้อที่9ของเราถูกป่ะเขาจะเน้นไปถามที่จำนวนเงินถูกป่ะไม่ว่าจะเป็นเงินตั้งต้นหรือว่าเงินเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาผ่านไป n ปีถูกป่ะแต่ข้อนี้เขาจะเปลี่ยนคำถามนิดหน่อยครับเขาเปลี่ยนกลับมาถามว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมก็คือแก้สมการถูกไหมโดยเอาค่าต่างๆที่เรารู้ใส่ลงไปถูกป่ะเพื่อแก้สมการถูกไหมครับผมโอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับน้องว่าข้อต่อไปโจทย์เป็นยังไงนะครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง